ฮัลโหล เราจะไปญี่ปุ่นทริปแรกนะครับ หลังจากโควิดทริปล่มอีกแล้วเหลือสองคน เหลือสองคนอีกแล้ว ไปลงฟุกุโอกะก่อนแล้วก็นั่งภายในประเทศ ไปที่ฮอกไกโด ก็หวังว่าจะไปเจอหิมะ เราก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเจอหิมะไหมเพราะว่าล่าสุดที่เราดูในเพจพวกฮอกไกโดก็คือ หิมะหมดแล้ว สิบเอ็ด องศาว่าสั้นพยากรณ์อากาศ Apple เขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆลดอีกรอบนึง ก็หวังว่าจะได้เจอหิมะละกันเพราะว่ามีคนแถวนี้ยังไม่เคยเจอหิมะ
ยังไม่เคยเจอหิมะเลย
ใช่
คาดหวังมากในการเจอหิมะครั้งแรกอยากนอนแบบวุลงไป
คาดหวังมาก ใช่ ไปก็คือเดี๋ยวจะเป็นประวัติศาสตร์ที่ว่าญี่ปุ่นจะ
หิมะละลายเร็วที่สุด
ร้อนที่สุด ก็คือ สามสิบ องศาไปเลยเหมือนอยู่ไทยอะไรอย่างงี้ดีไหม นั่น
เบอร์เบอร์แบบ วาย ทู เค
ไม่รู้ว่าดีไม่ดีเลย
ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
อันนี้คืออะไร มาซู ถ่ายซ่อน
กลายเป็นว่าที่นี่ภาคใต้หนาวใช่ไหม ที่บ้านเราภาคใต้ร้อน
ในที่สุดการเดินทางอันยาวนานของเราก็ถึงแล้ว เป็นไงบ้าง หิมะเป็นไง ตามข้างทางอะเป็นแบบน้ำแข็ง
สวย มันไม่เหมือนที่คาดหวังไหม นิดนึง มันเป็นเหมือนก้อนน้ำแข็งปะโป๊กเลยไหม
อืมมันตกมานานแล้วไง มันน่าจะแข็งโป๊กมากถ้าอยากให้มันปุยๆ
หรือพวกแมวกระโดด
มันต้องแบบว่าตกใหม่ๆ เราซื้อพาสฮอกไกโดไว้ เป็นนั่งรถไฟของ เจ อาร์ ก็เดี๋ยวจะต้องลงไปเอาชั้นล่างนะครับ ก็คือชั้น บี หนึ่ง เอฟ เนื่องจากเราหาไม่เจอแล้วนะว่าทางลงอยู่ไหน เพราะมีแต่ทางขึ้นหมดเลย ก็เดี๋ยวลงลิฟต์เอา โอ้ยมันไม่มีให้ลงชั้น มันไม่มีให้ลงชั้นล่าง ไม่มีนี่ไง
เอามีแต่ขึ้น
มันได้แค่ชั้นหนึ่ง
เอ้าเราจะลงยังไงอะ
อ่าเราก็ต้องหาทางลงให้ได้ จนกว่าจะเจอ ตอนแรกตอนที่เรามาถึงเราก็ไม่ได้ถ่ายเลย เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่รีบมากแล้วก็ซีเรียสมาก เพราะว่า Visit Japan ไม่ได้ลงทะเบียนมา
ใช่
เราก็เลยต้องมากรอกแล้วเราก็งงๆว่าเฮ้ยมันกรอกได้หรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยหลอนอยู่ตรงนั้น ปกติเราจะต้องไปถึงก่อน เก้าสิบ นาทีใช่ไหมเวลา <laughs> หน้า gate ก็เลยลุ้นกันอยู่ว่าจะรอดหรือเปล่า แต่ก็เออไปถึงก่อนเวลาเฉยเลยก็
รอดมาได้
happy เจอแล้วจ้า เจ อาร์ Train ลงล่างไปเลย ถ้าใครลงนิวชิโตเซะก็นี่เลย ใครที่มาเราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนก็คือเดินมากลางๆหน่อยแล้วก็จะมีทางลงมานะครับ แล้วเขาก็จะเขียนป้ายชัดๆอย่างนี้ไว้เลย ก็เดี๋ยวเข้าไปแลกกัน เราจะมาลุ้นกันว่าเราจะแลกได้เลยหรือเปล่า อืม จริงก็แค่ให้เขาสแกน คิว อาร์ code มั่วกันจนได้เรื่อง แต่ดีหน่อยนะเบาะเบาะที่จองมันแบบว่านั่งสบาย
เออ
จากที่เราลองดูๆกันก็คือรถไฟ เจ อาร์ ก็จะเป็นรถไฟที่แบบข้ามเมืองเดินทางไกลๆแล้วถ้าเกิดอยู่ในซัปโปโรเหมือนจะเป็น
อืม
subway มั้ง ถ้าถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ
อืม อืม
แล้วเราอะพักใกล้ subway ดังนั้นเราก็อาจจะต้องซื้อตั๋ววันเพิ่ม วันนี้จะไปช็อปเราก็เลยต้องซื้อเป็น one day มา
ครอบคลุมทุกอย่างไปไหนก็ได้
เออ
กี่รอบก็ได้
มันก็จะมีอยู่คนหนึ่งที่จะถ่ายทุกตลอดเวลาถ่ายทุกอย่าง ทิ้งหน้าที่ให้คนนำทางอย่างเราต้องเป็นคนนำทางแล้วก็ ถ่ายเพลิดเพลินกับทุกอย่างฟุตฟุตทางนั้นจะเยอะมากไปดูช่องนั้นได้ ทางนั้นถ่ายหลั่นลานะทางนี้เปิดมือถือดูว่าไปยังไง อากาศดีมากเลย พี เอ็ม ก็คือเขียว แต่ว่าตอนนี้ลบลบสององศาอืมแล้วกูแต่งตัวเหมือนไปเที่ยวเขาค้อมากเลย ทำไม
มือแดงเลยอะดูดิ
เออมันเย็น
โอ้
ไป รีบไปเหอะอยากอยากปวดท้องปวดขี้
เอาไป
อ่ะอันนี้คือที่พักเราทุกคนก็เป็นตึกใหญ่ๆอย่างนี้เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูห้องตอนนี้ต้องทำ quest ก่อนเพราะว่า quest quest เยอะมาก
นี่จะเอาให้ดูหูพี่กัน
หูแดงเนี่ย
หูแดงมาก
ให้หมุนไปทางซ้ายเลี้ยวซ้ายไล่ขวา ตรงไหนคือล็อกมันอะ เอ้า <laughs> จะมีคีย์อยู่ข้างใน
มันจะมีอยู่ข้างใน
โอ้โห ลึกลับซับซ้อนมาก
ว่าแต่คนอื่นเขา หูนั่งแดงยิ่งกว่า
เขาถึงใส่หูฟังกันไง
โคตรเจ็บหูเลยอะฮึบ
เปิด
เย
อืมไปเรื่อง
้
เอช เอส สองศูนย์ห้า
ไป กรุณาถอดรองเท้า
ดีอยู่นะตอนนี้
โอ้ โอ
ดูเตียงซะก่อน
้
เตียงเต็มเลย กว้างมากประมาณห้าสิบตารางได้มีครัวมีโซนเก็บรองเท้า
อันนี้คืออะไรห้องน้ำเนี่ย
ไม่รู้
ใช่ห้องโถส้วมจริงด้วย
อืมเป็นห้องขี้แยกได้
ดีจัง
อ๋อห้องนอนเข้าได้สองทาง
ห้องนู้นคืออะไรระเบียง
ตู้
ตู้เฉยใช่ไหม
คิดว่าน่าจะเป็นตู้
ตู้โดเรมอนใช่ที่โดเรมอนจะชอบมานอน
เก็บของมีฟูก ห้องน้ำ ห้องเล็กๆมีอ่างห้องทั้งหมดนี้ก็ในราคาอยู่ที่ประมาณเจ็ดคืน หมื่นหก เท่ากับคืนละเกือบ สองพัน คุ้มนะถ้ามาหลายคนก็คือถูกมากเลยนะแต่จริงๆเราเล็งไว้อะถ้าเกิดมาหลายคนมาแบบสักห้าคนก็คือ หรูมาก <laughs> ห้องแบบได้เป็นบ้านเลยเก็บของเรียบร้อยแล้ว เราจะไปตามล่าหา จี ยู กันนะครับ แบรนด์กูที่ว่ามันถูกมากนะซื้อ Heattech แล้วก็เสื้อผ้าเพิ่มนิดหน่อยเพราะว่าถึงเห็นแต่งแบบนี้มันก็ยังดูหนาวอยู่เหมือนเดิมนะ
ฝากถ่ายนี้ให้แป๊บนึงดิ
ถ่ายตรงไหน
ริว <laughs> มันจะไม่จบตรงนี้แหละ
ริวไหนโอ้มีริวมาด้วยเหรอ
ริวใต้ ใช่
โอ้โหทำไมเขามีลงมีริวด้วยเอาถุงมือมาแต่ว่าไม่เอามาใส่
ถ่ายฟัง มือแบบซิด
เออ
มันไกล
หนาวเราคือเราต้องถือกล้องถ่ายไงมันก็จะหนาวเข้าไปอีกดูดิบ้านเมืองเขาสวยๆนะ เดินอยู่ในหนังหรือเปล่าเนี่ย
อยู่ในการ์ตูน
เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ Sapporo station จะไปเดินแถวสวนสาธารณะตรงนั้น แล้วก็จะไปซื้อ จี ยู ของเราเพื่อจะมาปฏิบัติการทำริวคนละหนึ่งชุด
ใช่
<laughs> แล้วก็จะแย่งกันใส่ได้ด้วย item rare ใครมาก็จะต้องกินเพราะมันใหญ่มากจริง ใหญ่มาก เอาแซนด์วิชไข่ดีกว่าอยากกิน อันนี้ก็ wrap เอ่อ roll
อ๋อเออมันดูยิ่งใหญ่ดี
ใช่ เดี๋ยวแย่งกิน ไหนเราได้อะไรมาแล้วบ้าง เยอะแยะ มาซื้อที่นี่ถูกดี Heattech ก็คือเตรียมของเก่ามาจากบ้านคนละตัว แล้วก็มาซื้อที่นี่ เก้าร้อยเก้าสิบ เยนถูกมาก ตก สามร้อย ประมาณ ถ้าซื้อที่ Uniqlo ที่ไทยก็คือจะแพงมาก ต้องมาซื้อที่นี่ แล้วก็พวก hood พวกอะไรถูกหมดเลยเนาะ อันละ
อืมสองพัน
สามพันเยน
กว่าเยน
สี่พัน เยน ไม่เกิน จบที่ร้านข้าวแกงกะหรี่ น่ากินอยู่ อยากเห็นสภาพของจริงมากเพราะว่าของคนอื่นคือใหญ่มาก แล้วนี่ก็สั่ง เอ็กซ์ แอล ไปเพราะว่าหิวไม่ได้กินข้าวเลย มีทุกอย่างอยู่ข้างบนหัวเรา อืมดูเยอะดีจัง อะไร อ่ะ
อ๋อมันกินกับอันนี้เลยใช่ Thank you
โอ้โหใหญ่มาก
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ยิ่งใหญ่มาก
ของจริงอยู่นี่
ใหญ่เกิน เบอร์ L เป็นไงล่ะ นี่ เอ็กซ์ แอล ยังไม่สู้เบอร์ L อืม มีความญี่ปุ่นสูง
ชิมอันนี้ดิ
ต้องอร่อยแน่เลย ดูก็รู้ว่าอร่อย อืม พริกแกงคือของจริงมาก อยากกินไก่ ขอสักหน่อยนะ อืมโอ้โหพริกเขาเผ็ดนะ เผ็ดนิดหน่อย
<laughs> แล้วโอ้โหแรงมาก เป็น แกงกะหรี่เซตที่เบิ่มเบิ่มไซส์ L
เช้าวันที่สองแล้วเราจะไปโอตารุกัน นี่วันนี้เตรียมพร้อมมากมีถุงมงถุงมือ อันนี้เป็นเซตจาก จี ยู ทั้งเซต <laughs> ข้างใน Heattech ก็ตัวละ เก้าร้อยเก้าสิบ เอง ถูกมาก น้องซื้อมา ซื้อที่นี่ถูกกว่าเยอะ กางเกงแบบว่าญี่ปุ่นสุด ขากระบอกใหญ่เบ้อเริ่ม ก็จะดูหนาๆหน่อย ให้มันสมกับอากาศ ติดลบห้าในวันนี้ ไป let's go เดี๋ยวไม่ทันนะ เราจะไปขึ้นรถไฟ เก้าโมงทันหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ทันก็ไม่เป็นไร ก็ไปรอบต่อไปนะ ของเรามันแบบว่า fix วันแบบหลวมๆ เป็นอย่างนี้ตลอดนะ เวลาไปเที่ยวไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่นะ บางคนออกเจ็ดโมงเช้านะ แต่ว่านี่ตื่นเมื่อไหร่ก็ออกมานั้น พี่อายุเยอะขึ้นจะตื่นเช้าขึ้น นี่ โอ้ บรรยากาศในฝัน
ใช่อุ่นหนาว
อยากตื่นมาแล้วเจออย่างนี้ทุกวันทรมานเหมือนกันนะหนาวๆเนี่ยตอนไปโรงเรียนตอนเช้าสมัยก่อนทำไง นี่ตอนไปตอนไปโรงเรียนตอนเช้าก็คือออกมาแล้วก็แอบแม่นอนอีกสักครึ่งชั่วโมง
งงเง
แล้วนอนกับพื้นหน้าห้อง
<laughs> แล้วแอบยังไง
<laughs> ไม่แอบอะเพราะแม่เปิดมาเจอก็โดนด่า อยู่ที่นี่ไม่ขาดแคลนนมเวย์แน่นอน เอาสักหนึ่งกล่องแล้วกัน เอายี่ห้อนี้บ้างเห็นเห็นบ่อยไอติมน่ากินจัง
ไอติมเหรอ
<laughs> อยากกินแบบนั้นนะ
แล้วข้างนอกเย็นพอๆกับตู้ไอติม
แล้วประเทศไทยก็มีนะ แต่อยากกิน นี่สภาพตอนนี้ลบห้าองศา ปิดบังทุกอย่าง เมื่อกี้ไปรอมาสรุปแล้วไม่ได้ไปแล้วทุกคน รถไฟ late ไปเกือบชั่วโมง
ไม่เกือบชั่วโมงดิชั่วโมงครึ่งดิ
ชั่วโมงกว่าป่ะ คือเราไปรอกันตั้งแต่อะไรนะ ตั้งแต่
ตั้งแต่เก้าโมง
เก้าโมง ตอนนี้สิบโมงกว่าแล้ว
สิบโมงครึ่ง
ก็เลยอดละทุกคน เราก็จะได้อยู่ Sapporo เหมือนเดิม วันนี้น่าจะแบบหิมะแข็งเยอะ เพราะมันหนาวมาก แล้วมันคงเป็นน้ำแข็งเยอะมั้งเขาเลยแบบ ต้องเช็ครถไฟอะไรเงี้ยเยอะก็เลยไม่ได้ไปละ
อืม
หากาแฟกินก่อน เขาแนะนำใน Google ว่ามันเออโอเค วันนี้ก็คงไม่ได้ไปไหนแล้วอยู่ Sapporo เหมือนเดิมเก็บแลนด์มาร์กอะไรอย่างเงี้ยแล้วกัน
ถือว่า ถือว่าเป็นวันชิวๆพักผ่อน
ชิลทุกวัน แต่เมื่อวานยังไม่ชิลนะ
ใช่
ลื่นเลยตัวลื่นเลยเนี่ย โหลื่น ลื่นมาก ดีนะไม่ล้มลงไปเมื่อกี้ มาร้านกาแฟแล้ว อืม อร่อย เป็นเปรี้ยวๆ นี่ไมอันนั้น dark ใช่ไหม
เออทำไมมัน dark อะ
ก็มันเป็นเม็ด dark
สั่งเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ไม่ อันอันเดียวกันเหรอ
ใช่
ตั้งเลือกอันขวาไม่ใช่เหรอ
เอออันซ้าย
อ๋อเหมือนกัน กลางไง เปรี้ยวๆนิดนึง นมโอ๊ตอร่อยมาก ชอบนมโอ๊ตคั่วกลางอะแล้วพอมันเปรี้ยวๆแล้วมีกลิ่นฟุ้งๆแล้วอร่อยมากเลย กาแฟที่นี่ดี ถ้าใครจะมาก็แวะมาได้ ร้านอะไรนะ มิรามิมิรุมิ soft cream น่ากินมาก ผู้หญิงข้างหลังสั่ง เราชอบการ present ที่นี่ เขาจะแบบมีที่ครอบแก้วไว้ใช่ไหม แล้วเขาก็จะยกให้เราดม ยกแก้วให้ดม ทำน่ารักน่ารักมาให้ด้วย เห็นปะ ว่าแล้วทำไมนานๆหนอที่แท้
<laughs>
อร่อยมาก เป็น soft cream กาแฟที่อร่อยชิบหาย ตั้งตาวาวแน่เลย อร่อยมาก หอมมาก
ยังไม่ได้ชนเลยชน
ชน ชนยังไง ชน
ขออีกรอบหนึ่ง
ซับโบ
นิ้วเอนิ้วจี
นิวจีน นี่
นิ้วนี
หอไอเฟล
ทุกประเทศที่หอไอเฟลไปไปเวียดนามก็ไปเจอหอไอเฟล
<laughs> มันไม่ใช่ อันนี้มันเหมือนเสาสัญญาณเฉยๆอ่าไงดีเราไปไหนต่อ คนไทยเยอะมากตรงนี้
ไปตลาดนัดเอ้ยตลาดขายของแล้วที่เราจะไปตอนแรกอ่ะ
มันอยู่ตรง
เราต้องเลยไปอีก
ใช่เหรอ อยู่ทางไอ้นี่ ดองกี ดองกี
เลยไปด้านโน้นใช่
ดองกีโฮเตโอ้โห วัดใจแล้ว
เพนกวินล้มตลอด
ถ้าตึบนะ
เพนกวินมันชอบล้มอ่ะ
ไหน challenge นี้วิ่งดิ
พีดมาก
เจอหิมะที่พื้นยังไม่เจอบนอากาศ
ใช่ เหลืออีกอย่างหนึ่งคือยังไม่ได้เล่นสกี ร้อนไหมตอนไปเล่นสกีเหงื่อไหลไหม
ก็เหนื่อยอยู่แล้วปวดตัวไปหมดอ่ะ
แล้วมันรู้สึกสูบฉีดไหม มันหนาวจี๊ดๆเหมือนอย่างนี้ไหม
ไม่แต่หน้าแดงหน้าแดงแต่ไม่รู้สึกหนาวตื่นเต้นมากกว่ามั้งเขาพาขึ้นไปบนเขาไงถ้าตกก็คือกลิ้งลงไปเลยแล้วคนสอนก็บอกว่าถ้าจะตกนะล้ม
ยอมล้มดีกว่า
ยอมล้มไปเลยแล้วนี่ก็ยอมล้มหลายรอบมากแต่คือไม่ได้ถ่ายไงเพราะมีสมาธิมากแล้วก็
แล้วมันอันนี้ไหมมันฟูไหมหิมะ
ฮะ ก็ไม่ฟูนะ
แล้วล้มไปไม่เจ็บเหรอ
ไม่แต่อันตรายอ่ะบางคนเขาเล่นเขาก็แบบว่าขาหักอะไรอย่างงี้
อุ้ยเราต้องข้ามแล้ว
ไม่ไม่ทัน เร็วเร็วเร็ว เปิดแมปดูสิ <laughs> แหมทำตัวเหมือนอยู่บ้านเลยเนาะเอ้ยเมฆอันนั้นทำไมมันคมจัง
ผมปัก
จมูกชมพู
ใช้ไม่เป็น
เขารู้หมดว่าซิลิโคน
ไม่ ไม่ซิลิโคนก็แดง
อ๋อจะบอกว่าตัวเองไม่ไม่ซิลิโคน
ใช่
เลยกลายเป็นวันที่ชิลไปแล้วตอนนี้บาร์มาตลาดสวยเชียวแล้วตลาดที่นี่คือสะอาดสะอาดเนาะที่เราไม่ค่อยหันออกเพราะว่าเรากลัวไปติดหน้าเขา <laughs> เกรงใจถ่ายหน้าตัวเองซะส่วนใหญ่ซื้อผ้าพันคอร้านดักสโต
เหมือนอันนี้ไหม
อะไรเหรอ
เหมือนผ้าขาวม้า นี่ทุกคน พาพี่กันมาซื้อรองเท้าลุยหิมะ อันนี้ของแบรนด์แหละ ไม่รู้ด้วยนะ หยิบแบบไม่รู้ ก็คือเห็นว่าสวยก็ซื้อ
เมอร์เมอร์เรล
เมอร์เมอร์เวลเมอร์
เอาเลยละกันจบ
เท่าไหร่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเยน ได้คนละสองคู่ไปดิ
ได้แล้ว
ได้คนละสองคนละสอง รวมประมาณแสนแปด
ไม่ถึง
ต้องซื้ออันนี้ด้วยไหม water พง waterproof เนี่ย
เออ
อันไหน
มันต่างกันยังไงอะสีขาวกับ
บวกไหมบวกก็ต้องดีกว่าอยู่แล้ว Second not up three super special, okay?
อ๋อโอเคสรุปแล้วเราก็ได้มาเยอะมากโชว์สิ
เย้
เย้
ได้มาเยอะมาก
เย้ เยอะเกิน
รู้สึกคุ้มค่าคนละสองคู่
คนละสองคู่ควรจะไม่ซื้อที่ไทยแล้วก็เก็บมาซื้อที่นี่เพราะว่า
ใช่
New Balance เหลือคู่ละประมาณสองสามพันนะมันถูกมากที่ไทยมันประมาณห้าพันได้แล้วรุ่นที่เนี่ยมันเป็นรุ่น limited อะไรเงี้ยเยอะนะทีนี้ภารกิจเราก็หากินข้าวแล้วก็
ข้าวหน้าปลาไหล
เดี๋ยวไปฝากของไว้กับตู้ฝากแล้วก็ค่อยกลับมาเอาแต่ว่าต้องจำให้ได้ด้วยนะว่าฝากไว้ตรงไหนไม่งั้นหายนะสี่คู่เลยนะ ที่บ้านเมืองเขาสวยมาก สวยกิ๊กสวยไม่พอสะอาดด้วยประเด็น อีพวกเห่อรองเท้าทั้งหลายเห่อมากซื้อมาใส่เลยอะ
เพราะว่ามันจะลื่นไง
โอ้ยลื่นเหมือนกันแหละอันไหนก็ลื่นเดินไว้ดีก็ลื่นทุกอันละนะทุกคนเลย และแล้วก็มาจบร้านที่ญี่ปุ่นที่มีขายในไทยเสมอเพราะอะไรที่มาก็เพราะอยากกินอันนี้แหละมันปูซึ่งราคาถูกกว่าไทยไหมไม่รู้แต่อยากกิน
เสมอเสมอ อืม ฟิงเป็นไงล่ะ
ขอกินนะงั้นนะหมดเลยแล้วกัน
งาม
อือหือ
โอนิกิริ
อืมเป็นไงฟิน
อ๋อ หอม
ฟินของแท้อร่อยมาก
อืมมันคืออันนี้เลย
เอ่อ
อืมรอย่าง
อร่อยโอ้ยยิ่งใหญ่มากฟินฟิน อืม อืม ของโปรดดูดีจะอร่อยเปล่า
ชึบต้องจุ่ม
เป็นไงบ้าง
อร่อย
<laughs> ฟิน
อร่อยอันนี้อร่อย
อืม
อร่อยไหม อร่อยเนาะ
เจ้มจน
อือหือ มันหอมมากเลยอ่ะ อืม ทำไมหอมขนาดนี้ ที่ไหนก็ไม่เท่า อืม ไปเปิดที่ไทยก็ไม่เท่า
หมดเกลี้ยงทุกสิ่ง everything Jingle Bell ตั้งเก็บหมด
เก่งมาก
เนื้อปูนี่อร่อยมากเกินไป
ที่สุด
อร่อยจนสงสารปูเพราะว่าเรากินจนเกลี้ยง เอาไปเลยสิบเต็มสิบ review อีกแล้ว เดี๋ยวเราว่าจะไปอควาเรียม ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเข้าไปไหมก็ไปดูก่อนละกัน ถ้ามันน่าสนใจเราก็จะเข้าไป เพราะโฆษณาเยอะมากเลยใต้รถไฟฟ้า ไม่รู้ถ่ายได้เปล่า ถ้าถ่ายไม่ได้ก็ไม่เข้า <laughs> อยู่อควาเรียมแล้วทุกคน ไหนขอดูซิบัตร ค่าเข้าคนละ สองพันสองร้อย เยนปะการังที่เหมือนดอกไม้ นี่กุ้งอันนี้สวยมากเลยละลายอะ
ใช่
crayfish ไหนอะ
เขาหลอกให้เราดูหรือเปล่าเนี่ย
ไหน crayfish
มันจะมีอะไรอยู่ข้างใน
crayfish คืออะไรอะ challenge
ถามสิ Where is ปลา Where where ปลาปลาอยู่ไหน
ช่างมันละกัน <laughs> หูยน้องสลาเมนเดอร์ มีการแต่งต้นไม้ ปูเสฉวน โอ้โห กระจกลายเถือกเลย เดินกันนกแนบนกแนบน่ารักเชียวเขาเรียกปลาอะไร ปลาแท่ง อุ้ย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 มันมารวมกันด้วยอ่ะ อุ้ยมันมารอกินข้าวเหรอ ญี่ปุ่นทำอะไรก็ดูพิเศษไปหมด อันนี้เขาคัดแยกไซส์ป่ะ ดูเหมือนจะคัดแยกไซส์ อันนี้เล็ก แล้วก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ สวยอะดูไกลๆสวยมากเลย เหมือนน้ำเขียว มันมาหาเราอีกแล้ว มันนึกว่าเราจะให้อาหาร อืมน่าโชว์ตัวเหรอจ๊ะ
คุณเหรอ
เขาน่าจะเพาะเลี้ยงโดยเขาเองด้วยนะ ชื่อโอโออะนะ เอโอเอโอ ลูกน้อยอันนั้นนะ เป็นเชื้อเล็กๆ เป็นไงบ้าง เขาดูทำเหมือนแบบใส่ใจมาก <laughs> ใส่ใจใส่ใจแบบไม่ได้เอามาแบบทำเพื่อธุรกิจอย่างเดียวก็คือเหมือนดูแลเหมือนคนรักธรรมชาติมาดูแลอะพอเป็นมืดๆแล้วสวยเลยอะกลิ่นดีมาก ชอบกลิ่นทำบรรยากาศดีมากเลยอะทำเพลงดีทำบรรยากาศดีมาก คุ้มไหมค่าเข้า คุ้ม ตัวนี้ตัวนั้นแบบผมบิยองเซ่ อันนี้น่ารักมากเลยอะดูดิ แบบหุบๆด้วยอะบึ้งบึ้งบึ้งอันนี้สีแซ่บมาก ตัวแม่มากอันนี้ อุ้ยแล้วตาเป็นใสๆอะแต่อุ้ยตาใสมาก
อุ้ยทำไมมันเจ้จังเลยตัวเนี้ย
ตาเป็นเพชรเลยอะยาวที่สุด ยาวมาก ยาวของแท้ โอ้โห โชว์ด้วยอะนี่น้องปลาไหลทั้งหลาย ตัวนี้คือแบบดูรักสบายมากทุกคน มีความแบบเอาหัวดามไว้กับกิ่งไม้ มีเสียงเพนกวิน อุ้ยคนเต็มเลย ถึงห้องแล้วครับ วันนี้เราจะกินข้าวกันง่ายๆก็คือ เอ๊ะกินข้าวซูเปอร์ถูกหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองชิมว่าเซเว่นบ้านเราจะอร่อยกว่าหรือเปล่า นี่อีกอันหนึ่งก็น่ากินอยู่นะ เป็นหมูทอด แล้วก็เห็นไก่ทอดก็อยากกินไง ทุกคนก็จะแบบ เอ๊ะมีแค่นี้หรอ ไม่ ไหนอีกถุงนึงอยู่ไหน ไม่เยอะหรอก <laughs> มันเห็นอะไรมันก็อยากกินไปหมดไงไก่ทอด มันเผา น้ำเปล่าที่นี่แปลกมากคือซื้อขวดใหญ่ถูกกว่าขวดเล็กนะจ๊ะ เท่ากันราคาเท่ากันสิบเยนได้ขวดใหญ่ แต่ก็ขี้เกียจแบกไง นี่รสพิซซ่า บ้านเรามีเปล่าไม่รู้ เป็นโค้กโคกพัด นมเว นมเว นมเวขาดไม่ได้ อร่อยมาก อุ้ยเดี๋ยวไม่อิ่มก็เลย อืม แซนด์วิชกันอีกสักหน่อย คือล่าสุดที่เรากินข้าวไปก็คือ ล่าสุดก็ อ๋อ ไอร้านปูไง แล้วก็ไม่ได้กินอีกเลย เราเดินกันสองสามหมื่นเก้าอันนี้เดี๋ยวละลายนะเนี่ย อันนี้นมอะไรก็ไม่รู้ทำไมซื้อนมสีสวิสวาใจนมอะไรเนี่ย
ไม่รู้เห็นเขาบอกว่ามันเป็นคอลเลกชัน limited อะไรเงี้ย
ไก่ทอดอร่อยอร่อย แล้วก็มีสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ถูกนะร้อยเยนอะไรเงี้ย
เออสตรอเบอรี่ร้อยเยนห้าร้อยห้าร้อยเออ
รู้แล้วอะไรว่าแพงสุด
มากับตั้งแพงทุกอย่างบอกเลยเขาตั้งซื้อแต่ของแพงอย่าไปสนใจของข้างหลังมากอันนั้นมันก็เป็นรกตามภาษาที่เราวาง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 ไว้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเคลียร์ทีหลังวันที่เราออกลองชิมสิ
อืม
อืม
อร่อย
อร่อยเขาจับแล้วให้เราเปื้อนมือคนเดียว รู้อีกอะหอมแน่เลย กินข้าวดีกว่าหิวข้าว ก็ดีนะเค็มไปนิดนึงแต่ว่า
ก็ดีแหละ
ก็ดีก็แสดงว่าไม่ได้ดีขนาดนั้น
แล้วก็จะบอกว่าไม่อร่อย
อืม
พอกินไปสักพัก
เพราะมันอร่อย แต่ว่ามันเค็มไปนิดนึง โอ้หนึ่งชิ้นกูเห็นในตัวแบบก็นึกว่าเอากล่องหนึ่งสามชิ้น
ก็ถามว่าหนึ่งเอาหนึ่งชิ้นเหรอเอาชิ้นเดียวเหรอพี่บอกใช่
อีกไก่ซอยซอสอร่อยมาก
ไก่ซอยซอสร้าน Family Mart
ก่อนที่เราจะยกที่หนึ่งให้ Family Mart เราต้องไป
เซเว่นกันไหม
รอสันก่อน
เออเราไหนไม่ได้เคยเข้าเลย
ตอนนี้ชอบที่สุดก็คือแฮมพรุ่งนี้หวังว่าจะได้ไปตามแผนนะ
พรุ่งนี้จะไปไหน
จะไปอาซาฮิไหมอ่ะ
ไปสวนสัตว์แต่มันไกลนะแล้วก็หวังว่ามันจะไม่ late
แผนจะเป็นยังไงก็ลุ้นเอานะครับโอเคเจอกันครับ กินข้าวดีกว่า
เจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย